ว้า ต้มปลา ต้มปลาข่อพี่น้อง ใส่หมากเล่นนำ ใส่มดส้มเนาะ โอ้
ให้จักหน่อยก่อน
ต้องต้มแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจังสิแกะเบิ่ง
ป้า แบบว่าอัน พีๆ เนาะ มึงนี่
นั่น มดแดง
ต้มส้ม
แต่ว่านัวเนาะ
โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้อง พบพ้อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเด้อเนาะ มาต้มปลาพี่น้อง ข้างหม้อฟดเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็ เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนเนาะ ต้มปลาข่อพี่น้องเด้ เฮาก็ทำความสะอาดปลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้สิเป็นตะไคร้กับหมากเล่นเนาะ มะเขือเทศนั่นแหละ เพราะว่าเฮาสิใส่อัน <laughs> เหียซะ ใส่เครื่องหอมลงไปก่อนเนาะ สิต้มใส่มดส้มเนาะ ยังบ่ทันไปเอาซ้ำ สิไปหาเบิ่งมดส้มใส่ เพราะว่าเฮาบ่มีมะขาม เฮาสิใส่อันหมากเล่นลงไปแทนเนาะ พดเลย ใส่ปลาลงไปเลย เพราะว่าน้ำพดแล้วเนาะ เฮาต้องใส่ ต้มปลาข่อ บัดนี้เฮาก็สิไปเก็บอันนะ เฮาสิไปเบิ่งมดส้มมาใส่ก่อนเนาะ เอาปลาลงเลย กับเครื่องหอม เพราะว่าตอนปรุงแหละ เฮาสิใส่มดส้มลงไปหั้นนะ ต้มปลาเนาะ ต้องให้ความส้ม แล้วก็สิต้มหอยนำพี่น้อง ได้หอย หอยที่ว่าไปก้านหั้นแหละเนาะ น้องราตรีกับไอ้เก่งเพิ่นไปก้านพี่น้อง ปลาก็ได้ปลาข่อตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบเนาะ แม่ไข่ พอดีได้ต้มพี่น้องเอ้ย ต้มใส่มดส้มเนาะ มันจั่งบ่คาว หอยก็ใส่ตะไคร้หั้นแหละ ใบมะกรูดนะบ่มีเฮือนเฮาเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดกินใส่อันนั้นปานใดเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบเฮาก็ยังบ่ทันได้ปลูก ปลูกก็แต่ว่าเป็นเนาะ ยังบ่ทันหาได้มาปลูก ต้องเอาใบ เอาง่าบ่ หรือเอาหยังมาปลูก เฮาก็บ่ฮู้ พื้นที่เฮาก็บ่กว้างปานใดเลย แบบอยากปลูกหลายอย่างก็มีเนาะ เลย <laughs> หลายแนวปลูกนะพี่น้อง คือหมากหุ่งอิหยังหั้นแหละ ขึ้นงามเลย อ้ายพามีเพิ่นปลูกเนาะ ถ้าว่าพื้นที่เฮากว้างก็ แล้วก็มีน้ำมีหยังแบบครบสุดเนาะ มันก็อยู่ใกล้เฮือนหั้นนะ อยากปลูกไว้กิน ก็ดีกว่าเฮาซื้ออยู่ อิหยังก็แพงเนาะ แต่ว่าพื้นที่เฮาก็ส่ำนี้ ช่วงยามฝนนี่แหละ ปลูกแบบโอเคเลย บ่ได้หดก็ได้ แบบงามนะ ทั้งงามทั้งเขียว ต้นหมากหุ่งก็สี่ห้าต้นพุ้นพี่น้อง บอกให้อ้ายพามีเพิ่นกลนออกว่ามันใหญ่เลยพี่น้อง อย่ามันตาย ก็เลยว่าให้มันซิงกันขึ้น เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันโพด มาต้มปลาเนาะ ต้มปลาแล้วจั่งสิต้มหอย ปะไว้โดนก็ย่านมันจ่อย เพราะว่าเฮาเก็บมา เก็บมาก็ไปเก็บกลางคืน เพราะว่ายามเว็นน่ะสิบ่มีเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่มันเป็นแนวใด ช่วงปกตินะยามเว็นน่ะสิบ่ได้ แบบไปก็บ่เห็น ไปก้านเบิ่งกลางคืน เพราะว่ากะปูกะไต่อยู่ แบบมันขึ้นหั้นนะ หอยกะปูพอได้กินอยู่ ไปเก็บก็ได้ ตามทุ่งนาเหื้อ ทุ่งนาเหื้อเนาะ ทุ่งนาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาใส่หั้นแหละ ปะให้พดก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเอามดส้มมาใส่ก่อนเนาะ มาแต่เอามดส้มเนาะ ใส่ซาม <laughs> ไปเอาแถวอันแคมป่าเนาะ มันอยู่ในใบหมากม่วง แบบเป็นฮังอยู่หั้นนะ เฮาก็สิอันสั่นลงใส่น้ำเลย มดส้มใส่ต้มปลา พดแล้ว มาใส่แบบให้มันส้มหน่อยหนึ่งเนาะ ตัดความคาว มีแต่ไข่น้อยๆ เนาะ พอดีคักเลย โอ้ สิมาตองเอาเนาะบัดนี้ ตักเอา มันบ่ได้ไข่น้อยเนาะ ไข่มันลีบๆ เนาะ ถ้าว่าใส่แม่มันเบิดแล้วมันก็ส้ม มดแดง ถ้าเฮาบ่ใส่มันก็คาว เฮาต้มปลาต้องใส่มดส้ม ต้มแบบธรรมชาติเนาะ อันนี้สิเป็นปลาแดกเนาะ ใส่ปลาแดกต้มปลา อันนี้ปลาแดกธรรมดาเนาะ บ่แม่นปลาแดกกะปู เพราะว่าปลาแดกกะปูน่ะเหมาะกับสำหรับใส่แกงหน่อไม้ เฮาต้มปลา เฮาก็ใส่ปลาแดกแบบนี้ ธรรมชาติ ปลาแดกอัน เฮาบ่ได้คนกะปูหั้นนะ อัดไว้ก่อนเนาะ ใส่หมดส้มมันจึงมีแบบรสชาติหอมๆ ฟดทวนๆ ในบัดนี้เนาะ เบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด ต้มปลา ต้มปลาข่อพี่น้อง ใส่หมากเล่นนำ ใส่มดส้มเนาะ โอ้ ปลาข่อแม่ไข่พี่น้อง ไข่กะ โตใหญ่เติบเนาะ โตเดียว เฮาก็ต้มโดนๆ หน่อยหนึ่ง เพราะว่าย้านบ่เปื่อยเด้ พอดีเป็นไข่น้อยๆ นะพี่น้อง พอดีแซ่บ ถ้าเฮาบ่ใส่นี่แบบเบิดรสชาติเลย ใส่แนวอื่นก็บ่คือมดส้มเนาะ มันตัดความคาวได้ โตเดียวพี่น้อง โตใหญ่เติบ ถ้าไปซื้อนี่ก็ป้าแพงเติบเนาะ ปลาข่อธรรมชาติหายากที่สุด ต้องได้ใส่มองใส่หยังจั่งได้ เพิ่นก็พอได้หากินเป็นอยู่พี่น้อง พอได้กินหั้นแหละเนาะ ก็บ่ได้ถึงว่าเก่งดอก พอได้กิน <laughs> ต้มโดนๆ หน่อยหนึ่งจั่งสิต้มหอยเนาะ อันนี้เฮาก็สิเตรียมอันน่ะ หอยเนาะ ล้างสองสามน้ำ เพราะว่าย้านมันหัด ก็ขังไว้หนึ่งคืน อันนี้สิเป็นตะไคร้ เฮาสิมาใส่แบบว่าให้มันกลิ่นหอมเนาะ คือแท้ก็มีใบมะกรูดหั้นแหละ แต่ว่าบ่มีเนาะ เฮาบ่ได้ไปเก็บค่ำเลย ในใกล้ๆ นี่ก็มีอยู่ แต่ว่ามันอันนั้นแล้วก็บ่ได้ไป มีตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โตใหญ่ๆ เนาะ คือสิพีค่ะ หอยเชอรี่บ่ หอย คือสิแม่นแหละ หอยเชอรี่ เพราะว่ายามเว็นนี่ไปหาก็บ่ได้ ต้องได้ไปงมไปก้านเนาะ จั่งได้ จักหน่อยสิมาต้มหอยต่อเนาะ มาเบิ่งบัดนี้คือสิสุกแล้วแหละเนาะ ปาติโต อายทวนๆ เลย ใส่ผักหอมลงไปแน่พี่น้องพุ้น แซ่บๆ นำกันเด้อเนาะ <laughs> ต้มปลาข่อใหญ่ <laughs> สิมาต้มหอยบัดนี้เนาะ สุกแล้วแหละ มาต้มหอยต่อ มาต้มหอยเลยเนาะ ตั้งน้ำพดคักเลย ว้า เต็มถาดเลย ใส่ใบหอมๆ เนาะ ตะไคร้หอม ต้มหอย มาใส่เกลือก่อนเนาะ ให้มันนัว เป๊ปซี่ก็มานอนเฝ้า เพิ่นแบบเห็นเจ้าของแล้วก็ไล่ไปก็บ่ไปเนาะ มีแต่มานอนเฝ้าอยู่ โอ้ย ต้มโดนๆ หน่อยหนึ่งเนาะ บ่ให้มันคาว พอดีได้ต้มเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาเก็บบ่ได้โดน ถ้าว่าแบบเก็บเอาโดนๆ นี่ก็คือสิได้หลาย แบบบ่ได้เอาแนวใส่เลยหั้นนะ ไปมีแต่ถือกระตุกไป ตอนแรกว่าสิได้เขียด บาดนี้ฝนบ่ได้ตกเลยเขียดบ่ออก ก็เลยได้แต่หอยกับปู ปูก็กินเทื่อหนึ่ง แบบขั่วหรือว่าอบหั้นนะ ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ ค้างไว้อยู่ กินกับตำหมากต้องก็ได้ ฝั่งลาวเฮาเอิ้นว่าหมากต้องเนาะ เพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยัง จักอิหยังละลืมแหละ เพิ่นคอมเมนต์อยู่ถามอยู่ คอมเมนต์ถามอยู่ เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้อง กำลังหมากช่วงนี้ก็กำลังเหลือง ไปตำใส่หมากต้องนะแซ่บแซ่บเนาะ เข้ากันกับผักขะแยง ถ้าเฮาเอาแบบกระต่าหรือว่าอิหยังเอาไปนี่ ไปงมเอานี่ก็ โอ้ แฮงได้ค่ะ แบบมันหลายอะนะ พอได้กินเนาะ ถ้ายามบ่มีก็บ่มีเลย ถ้ามันอยู่ไกลเฮือน ไปผู้เดียวนี่ย้านเลย เฮาลวกหรือว่าเฮาต้มนี่ก็ ถ้ามันอ้าแล้วก็ได้แหละ มันอ้า จ้ำแจ่ว เอาไปตำก็ได้นะ หอยกะ ทางหน้ากะทางอ้ายเก่งเพิ่นมาแล้วพี่น้อง กำลังต้มหอยเนาะ <laughs> สบายดี
สบายดีเด้อ
โดย
ตอนแลงๆ
แม่น พอดีเพิ่นมาแล้วกะสิเฮ็ดหยัง สิมาอันนั้นซอยเนาะ
สิมาก้อยแจ่ว ตำก็บ่แม่น มันมี
เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าต้มหอยเนาะ เพิ่นเลยว่าสิมาก้อยแจ่ว
ต้มหอยแล้วก็ต้มปลา
แม่น
เข้ากัน
ปลาที่หามาได้ดิ
ก้อยหลายบ่เนาะ คือว่าเผ็ดหลายแท้
บ่หลายปานใดก็ได้ อย่ามันเผ็ดเด้
กินแล้วก็จะเปลี่ยนตลอดเนาะ
แม่น
บ่ค่อยหลายดอก เผ็ดก็ช่างมัน
ต้มหอยตอนนี้ก็กำลังพดพี่น้องเอ้ย ผสมเกลือแป้งนัว
มันมีหมากเผ็ดผงแล้วบ่ได้ตำก็เลยก้อยเอาซะ
แม่น
จั่งไวมันดึก 8 โมงปลายแล้ว
หมากเผ็ดก็บดเรียบร้อย กินกับต้มหอย
ปลาแดกเค็มบ่
ตัวนี้บ่
แม่น
บ่ได้เค็มเด้ของอันนั้น
เออ บ่เค็มก็ได้
คนละอันนั้นกันกับปลาแดกกะปู
ใส่เกลือหลาย
เพราะว่าถ้าเฮาใส่แนวกินธรรมดาและใส่ปลาแดกธรรมดา ปลาแดกอันนั้นน่ะเหมาะสำหรับใส่แกงหน่อไม้
บ่ได้ตำเนาะ หมากเผ็ด หมากเผ็ด แป้งนัว ผงชูรสนี่ ผงใหญ่
บ่ เฮาเอาน้ำอันนั้นใส่ก็ได้
มันก็เปื่อยเนาะ
น้ำต้มปลาแม่นเปื่อยอยู่ ก้อยแจ่วกินต้มหอย
ตามไป
ต้มใส่หม้อใหม่บัดนี้เนาะต้มใส่หม้อดำ ว้าโพดคักอีหลี
อืม
เอาแบบจนแบบมันอันน่ะเบิดพุ่นเลยเนาะ
ขามันน่าสุดขาขาย
ผาไข่ผู้บ่ <laughs> หอยนี่
แม่น ขาบ่ขายแหละ
บ่ค่อยปานใดพี่น้องเพราะว่า
บ่สุก
มันบ่ได้มีแต่เก่ากันเนาะบ่ได้เคยไปกลางคืนนะ
บ่แม่นบ่มีคนบ่เคยไปหามันบ่เห็น
แม่ เออเราบ่ได้ไปหาเนาะ
กลางเว้นบ่เห็นได้
แม่นกลางเว้นบ่เห็นเพิ่นก็แนะนำให้ไปหากลางเว้นว่าโอ้ยสิเห็นแต่หญ้าแหละ
บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันบ่มีเนาะ
นี่
แม่น
กินคือช่วงสิปลุกอยู่
เห็น ปลูกอยู่ได้เด้นี่กำลังขายได้เลยเนาะ
ไหน
ได้ไข่เลยไข่เบิดเลย
ให้จักหน่อยก่อน
ต้องต้มแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจังสิแกะเบิ่ง
ว่าแบบว่าอัน พี่ๆเนาะมึงเนี่ย แบบว่าเต็มเบิดแต่ละหน่วยหั้นนะ
หอยหาก็ออกจากบ่อ
อืม
แล้วจังสิซิมเบิ่ง
มีหน่วยพี่ๆพี่น้องต้มหอยนา แซ่บๆเนาะ หน่วยใหญ่ๆ ตัวนี้ก็เพิ่นเอิ้นหอยเชอรี่แล้วว่าแม่นบ่
ใช่
อันนี้ค่ะ
บ่แม่นได้
อ้าว
หอยราคาแพงแล้วอันนี้
เพิ่นคือว่าหอยเชอรี่ซะเห็น
หอยโข่งได้อันนี้นะ
แน่นั่นน่ะ
บ่หอยโข่งหน่วยลายๆนี่
อ๋อแม่นบ่
แม่มันใหญ่ก็ใหญ่กว่านี้บ่หลายดอกซำนี้
อืม
หอยสลีบ่แม่นแนวนี้
แจ่วปลาแดกแจ่วมะเผ็ดพี่น้อง
เกี่ยวสวัสดิ์เกี่ยวผงก็บ่แม่น บ่ได้
สุกแล้วเนาะเราก็สิมา ตักเลยต้มหอย เราต้มโดนๆเนาะเพราะว่าอันมันหยาบบ่เป็นจั่งใด
นี่มันเป็นแบบหอยหางกระถึกน้ำ
แม่น เราต้องต้มโดนๆแหน่ก็ดีเนาะ
พู้ตั้งแต่ยามแล้งสุดหลังแต่ยามแล้งปีกายมันหากระถึกน้ำ
แต่ แม่น อ้าคักเลย พอดีได้ต้มเทื่อหนึ่งพี่น้องต้มเทื่อเดียว โอ้ฮ้อนคักอันนี้บาดนี้ จ้ำแจ่ว
หอย
กินกับส้มตำคือสิแซ่บเนาะ
หอยโข่ง แม่น
ตำบักหุ่ง นี่ก็บ่เจ็บอยู่ดอก
มา มาก็พอดีเห็นเพิ่นเฮ็ดกินอยู่
แม่น
เฮ็ดหยังแหน่กินเนี่ย
มื้อนี้บ่
แม่น
มีต้มปลาแล้วก็หอยนี่แหละ
โอ้ สองเมนู
<laughs> สองเมนู โอ้ฮ้อนแล้ว เบิ่งก่อน บ่ปรุงอีกเลยตักอันนี้เลยเนาะ ปรุงก่อนบัดนี้มันฮ้อน บ่ฮ้อนแล้วนี่สิ้นเลย ผักอันนี้เนาะ
เป็นไร
งามงามพี่น้องหอย
มีแต่หอย
แม่นต้มหอยฮ้อนๆเนาะ
โข่ง
แบบนี้
มีแต่หน่วยส่ำกันเนาะ
แม่น
มันก็ส่ำนี่แหละส่วนหลายนะมันบ่ใหญ่ปานใด
บ่แม่นหอยอันนี้บ่เพิ่นต้มอยู่ฮ้านนะว่าต้มหอยนะ
เออแม่นหอยนี่แหละ
เห็นอยู่น้องเต่าได้
หอยส่วนหลายมีแต่หอยนี่แหละเพิ่นมันเป็นหอยแซ่บแน่แล้วก็ราคาแพงแน่
เห็นเพิ่นต้มขายเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อเห็นแต่เพิ่นเอาลงในเฟซ <laughs> บ่เคยซื้อกิน
แพงกว่านี้ก็สิเป็นหอยปัง
อืม
แต่ว่าอึด
บ่ได้มีดอกแถวบ้านเฮานี่บ่ได้เห็นซ้ำ
แต่กี้อยู่บ้านน่ะ หลายนะเดี๋ยวนี้บ่มีละ
แม่นแหละ
แบบว่าเพิ่นเก็บขายเก็บหยังมันก็ดับแนว
เหี่ยซ้ำ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านนี้อายทวนๆเนาะ
อืม เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่นมีแต่ว่าสิพากันไปกินให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ กินข้าวพี่น้องกินข้าวแลง มีต้มปลาเนาะมื้อนี้เนาะอ่ะเบิ่งนำกันพี่น้อง
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
แม่นเดี๋ยวสิมาตักต้มปลาก่อนเนาะ ทางยายเพิ่นนี่บ่ได้มากินนำเนาะพี่น้อง
คือเก่าเบิ่งหนังพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ตามเคยเพิ่
ช่วงนี้
กับ
นว่า
ประมาณ
เพิ่นเฮ็ด
กินก่อนโลดเพิ่นว่าพี่น้อง
กับช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดผายฝ่ายให้พี่น้องเนาะเฮ็ดฝ่ายเฮ็ดอันนั้นนั่นแหละ
แม่น
ข่อยก็เอาฝ่ายมาให้เรา
แม่นเฮ็ดเบิดมื้อ
อืม สิเป็นสาวเข็นผาย
แม่น
<laughs>
ก็เลยว่า ส่วนหลายหั่นบ่ค่อยกินข้าวดอกพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยกินนำปานใดเพราะว่ามีแต่เอาไว้หั่นนะ
แม่น
เพราะว่าส่วนหลายไม่เท่านะกินข้าว กินเทื่อละหน่อยพี่น้องแต่ว่ากินเบิดมื้ออะนะ3-4เทื่อมื้อนึงบางเทื่อนะ ต้มปลาบ่นี่
อืม
ปลาขอไข่เนาะ กินข้าวพี่น้องเลยสุดลายคือเสือเนี่ยอันนี้คือข้าวไว้เบื้องนั้น ต้มหอยได้คืนนี่บ่นี่ค่ะ
แม่น
แม่น
ต้มหอย
ไปเก็บข้าวเดียวเนาะย่างไปข้าวเดียว
ไปแป๊บเดียว
เออเนาะมีเสย
พอได้กินอยู่
มียับมาเด้อ
ทั้งกระปูทั้งหอยทั้งปลาครับ
แต่บนประบนเห็ดอันนั้นบ่
แม่น
มีเสยเนาะ
พอได้กิน
พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว <laughs> กินต้มหอยเลย อันนั้นสิเป็นเห็ดหอม
บ่กินบ่
มือแกง สมอยู่บ่ เอาบ่เห็ดขม
บ่มักเมื่อ
คมอะไรพี่น้องเอ้ย แต่มันก็แซ่บ
แม่นขมแต่ความแซ่บเนาะ
กินข้าวคำใหญ่ๆโลด
สดต้มปลาก่อน
ไปจะปะนั่นหมูแดง
สมๆ
แต่มันนัวเนาะ
เป็นน้ำมันใส่เป็นผสมหมดอะ แต่เป็นนัวเดียว
ต้มหอยหอยยังหอยโข่งบ่
โอ้โห
แม่นบ่
แม่
หอยที่กระต่าย
เว้าผิดเลยว่าหอยเชอรี่
หอยสลีบ่มีแถวนี้
หอยเชอรี่น่ะตัวอันใหญ่ๆเนาะ
มีก็บ่หลาย
แม่นบ่
น้อยก็มีแต่ว่า
หอยขี้กระต่าย
ตัวเพิ่นหามบ่ให้กินปลาบ่จ้ะ
มันบ่แซ่บนี่ค่ะ
นั่นแหละ
เออนะเอิ้นบ่ถูกเลยซะว่าหอยเชอรี่
หอยที่ว่ากัดเข่าหั่นอันนั้นเนาะ
แม่นแม่น
ได้พอดีอันแบบต้มเทื่อหนึ่งเนาะเต็มถาด
เก็บขายก็ได้ มันฝนตกจะบลายเนาะ
ราคาแพงได้หอยนี่
แม่นถ้าฝนตกนะแฮ่งสิได้หลาย
ฝนตกแบบว่าคันเฮาเก็บกลางเว้นต้องเก็บมื้อฝนตกทำอิฐจังไดนะจังไดบ่เห็น
ค่ะ
ถ้ากลางเว้นเนี่ยบ่เห็นจักหน่วยแล้วแหละ กลางคืนแล้วออกเบิดทั้งกระปูทั้งหอย
ไม่ใหญ่เนาะส่ำนี้นะ
แม่นในส่วนหลายใหญ่สุดนี่สิประมาณนี้ ใหญ่กว่านี้ก็มีหักบ่หลาย
แต่ว่ามีกินปุ๋ยอยู่
หักพี่ได้แหละหอยมัน บ่ได้ขึ้นมาถึงน้ำดนแหละ แต่ว่าหักพี่
สดน้ำต้มปลา แม่กินมากิน
เขียนบ่ออกว่ะ
เขียดแล้วบ่มีเลยเนาะ เพราะว่าอันแบบว่าฝนบ่ได้ตกยามเว็นเนาะ
บ่มี ฝนตกเลยจังออก
เขียนเรืองเด้อคุณชื่อหรือว่ากกอันนะคะ
แม่น
กกแต่หน้าครับ กกแต่นะ
แบบเวลาแบบฝนตกยามเว็นเนาะและตอนกลางคืนก็พอดีลิ่นๆนะซ้ำสิได้
แม่นแบบนั้นน่ะหลายแบบนั้น
เพราะว่าอันเขียดตะปาดเนาะเพิ่นเอิ้น ทางฝั่งลาวเรานะ กับเขียดเหลือง
เขียนเรือง
พอได้กินอยู่
เขียนตาปาด
เขียดตะปาด
แต่ส่วนหลายคนไทยที่บ่เคยกินนะพี่น้อง
แม่นเป็นแบบตัวอัน
บ้านเฮาคือทางป่าเพิ่นสิเอิ้นเพิ่นสิเป็นตัวสีเขียวได้ทางบ้านเฮา
เพิ่นย้านซ้ำบ่จ๊ะ
ในแบบใน แคมเซบ่หรือว่าแบบในพุ่มแถวหนองแถวหยังหลาย
อืม
นี่คือคนจ่อยว่าอะไรก็ได้เนาะ
จะจอยสูงๆหั้นนะ
เอารสชาติหอยหวานพี่น้อง
มักสูง กินกับส้มตำก็แซ่บ
สิพากันไปก้างเปียกคืนนี้
คือได้กระตุกเนาะไป
เอาของแม่บัดนี้
อืม
อำใส่บ่ได้ถือสิไปก้างเขียด
โคมคนละหัวโลด
ไปเพิ่นว่าทั้งกระปูทั้งหอยผู้อามเต็มอยู่
อืม
ก็เลยลืมเขียน ยังเบิ่งว่าบ่มีนักยาพากันเก็บกระปู
อันตะกี้อันแห้งลายเนาะพี่เนาะ ลายตัวหัวเสียบปลาธรรมชาติเนาะว่าแล้วก็
เพราะว่าเราหาเองเนาะถ้าไปซื้อเพิ่นก็เป็นปลาเพิ่นเลี้ยง
ปลาอันนั้นเลี้ยง
ปลามันปลาบ่ได้ขังมันปลาใหม่ๆ
แม่นต้มแป๊บเดียวก็
แล้วเขาจะกินหอยเลี้ยง เฮ็ดปลาแดกก็ได้หอยนี่กันได้หลายฮะ
เห็นเพิ่นตามขายอยู่เลย แต่ละเพิ่นตำหอย
อืม
ที่มันครบละ35,000บ่
โหแล้วนี่แหละเพิ่นเอาไปตำ
แม่นถ้าหลายก็ไปขายก็ได้เลย
มุมเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวให้เบิ่ง
กินข้าว
พยายามถ่ายตัวเองให้หลายๆเนาะ พี่น้องเพราะว่าเฮาสิถ่ายคนอื่นตลอดไปมันก็บ่ได้นะ
แม่น แม่น มีเวียกมีหยังเนาะจะถ่าย
แม่น
กับว่าเพิ่นอยากเห็น <laughs> คือแม่เฒ่าคำเนาะเพิ่นก็อยากเห็นพี่น้องแต่ก็
ตั้งแต่ ถ่ายในตู้ค่ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
คลิปบ่ฮอด 5,000 วิวจักเทื่อ
<laughs> แต่ก็ถ่ายเนาะ
แม่น
บางทีแบบเฮาก็อีต้นเพิ่นแบบตัดไม้อีหยังหั้นนะซอย
นั่นล่ะ
คำบ่มีหยังซอยก็บ่เป็นหยัง
เอาพยายามถ่ายชีวิตประจำวันหรือว่า
แม่
ไปหันไปนี่ว่าอะไรกันเนาะพี่น้องเป็นช่องรวม
แม่นเฮ็ดได้ทุกอย่าง
มีให้ได้ทุกอย่าง ที่ไหนก็เบิ่งให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ซื้อได้แนวกินเนาะ <laughs> มื้อวันเสาร์บ่ได้พักบ่
บ่
บ่ได้พัก
พักแต่5 โมงแลง มาแต่5 โมง
ทางเบิ่งเนาะ
บางที่สั่งบ่ได้มายันมา 8 โมง
แบบ เพิ่นสิแจ้งแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมื้อก็เพิ่นเปลี่ยนใหม่
ไปมื้อนี้เพิ่นแจ้งแต่ว่า ไปพุ่นเพิ่นเปลี่ยนใหม่แพงใหม่
อืม
เพราะว่าเฮ็ดโอตลอดพี่น้องเอ้ย แต่สุดท้ายมึงเถื่อก็พักวันอาทิตย์เนาะมึงเถื่อก็
แม่น
มีโอและ บ่โอไปให้บ่ได้เงินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขาดหลายก็ตัดหลายเลย
แม่น
จับหลายกว่าได้
บัดเฮ็ดเวียกบ้านเฮามีแต่เดือนหนึ่งมื้อ100 บาทพี่น้องเนาะถ้าว่าตีเป็นเงินอันเงินบาทเนาะ
แม่น
ประมาณ70
อืม
ถ้าเงินลงก็บ่ฮอด100ซ้ำพี่น้อง ประมาณ90 บาทเนาะ
อืม
ก็ประมาณ90 บาทพี่น้องเนาะ ถ้าบ่อดก็บ่ได้ว่าเฮ็ดหยังคือกันเนาะ
แม่น
แม่น
บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดเวียกหรือว่าเฮ็ดทานเฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยตัดไม้ตัดหยังก็
อดทนหั้นแหละ
อดทนว่าแล้วก็อันนี้แฮ่งเฮ็ดเวียกแบบ มีนายคุมว่าแล้วก็เนาะมีนายจ้างเฮาต้องอดทนแหละพี่น้อง
แม่น
บ่มีหยังสิได้มาง่ายๆเนาะนอกจากความอดทน อดพี่น้องเอ้ย คือเฮ็ดคลิปคือกันเนาะ แบบนั้นแบบนี้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ <laughs> แบบเฮ็ด YouTube นี่ก็ต้องเอาใจใส่ ลงคู่มือพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าหยุดลงมือสองมือนี่ก็จะปิดกั้นแบบคนบ่เบิ่งหั้นนะ ลงหลายแห่งดี YouTube นี่นะ จังไดก็ให้กำลังใจชุมเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ โดยมากินข้าวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ต้มหอยแล้วก็ต้มปลาเนาะ
แม่น
แล้วเราไปหาพอได้กิน <laughs> มื้อแบบเพิ่นมาเวียกไวหั้นนะก็เลยแบบพากันไปหา
มาแต่เวียกมาเวียก 5 โมงแลงยังเว้นอยู่ก็เลยพากันไปก้า
แม่น เพราะว่ามา8 โมงปลายพวกก็บ่ได้ไปเด้อเรื่องกินข้าวกินหยังเนาะ
แม่น นี่แกงเฮ็ดพี่น้องย่างอยู่มื้ออื่นเนาะ
แม่เฮ็ดกับไปหาไว้แกงอีกมื้ออื่น
<laughs> โดย
โดยเอามีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะค่ะพบพ้อคลิปหน้าพู้นแหละเนาะโดยคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่รับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายีดีพี่น้อีง
สบายด